เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มา ปุ่ม push start นะครับ เดี๋ยวอันนี้มาปุ่ม push start อันนี้ปลดล็อก คลายล็อกนะครับคลายล็อก อันนี้ล็อกก่อน สตาร์ทด้วยรีโมทระยะไกลนะครับ อยู่ที่เรา ชุดนี้เร็วมากนะครับ กด 3 ครั้งนะครับ จะสตาร์ทเองด้วยอัตโนมัติ 1 2 3 สตาร์ทละเร็วมากนะครับ สตาร์ทละ ถ้า เราไม่เข้าจากรถนะครับ เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวรถมันก็จะดับเองประมาณ ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณสัก 4 นาที 5 นาทีหรือ 6 นาทีแล้ว ก็ลองไปเล่นดูนะครับผม อันนี้เวลาดับนะครับ กดแค่ทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปกดแช่นะครับ ปุ่มชุดนี้เร็วมากนะครับ กดทีเดียวนะครับ นี่ดูดูนะครับ นี่ กดเรียบร้อย อันนี้ถ้าเปิด ฝาท้ายต้องคลายล็อกก่อนนะครับ กดเบิ้ลสองครั้งหนึ่งสอง ออกแล้วนะครับ กดเบิ้ลสองครั้งนะครับ หนึ่งสอง เร็วมากนะครับ ปุ่มชุดนี้ ปุ่มชุดนี้ก็ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันหนึ่งก็เวลาเราจะรวดเร็วเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปล่อย แล้วก็มีอีกวิธีนึงก็กดแช่ไว้นะครับ แช่ กดแช่ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะ กดแช่ไว้เลย เดี๋ยวรถก็ติดติดเอง แล้วก็เวลาดับเราก็ต้องกดแช่นะครับ ถ้าอยากให้รวดเร็วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนะครับผม ปุ่มชุดนี้ถือว่าดีมากนะครับ คอไม่มีล็อกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดอีกทีนะครับ กดทีเดียว ติดแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ เวลาดับนะครับ หรือว่าจะกดแช่ก็ได้ หรือเหยียบเบรกก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ อยู่ที่เราเลือกเลยกดถ้าอยากรวดเร็วนะครับ ก็กด แค่นี้นะครับ ถ้าอยากดับนะครับ ก็ทีเดียว นะครับผม ปุ่มชุดนี้ลูกเล่นมันเยอะนะครับ ลูกเล่นมันเยอะด้วย เราต้อง เล่นมันให้เป็นด้วยนะครับ เออคันนี้มันมี keyless ในตัวด้วยนะ keyless เดินออกจากหารถมันก็จะล็อกเอง อันนี้ผมปิดเอา keyless นะครับ บางทีเราเดินใกล้ๆบางทีมันก็ปลดล็อกคลายล็อกเอง แต่ชุดนี้มันเสถียรกว่าชุดอื่นๆ ที่ผมเคย เล่นมาหลายๆชุดนะครับผม อันนี้ล็อก ไอ้ไฟอันเนี้ยที่ดังติ้นติ้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผม เนี่ยรถเวลาใครมา มีสัญญาณการขโมยในตัวด้วย เราจะปิดก็ได้นะ จะปิดก็ได้เราคลายล็อกปุ๊บ คลายล็อกปุ๊บ ตรงนี้เป็นระบบกันกระเทือนนะครับ เราจะปิดหรือจะเปิดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรารำคาญนะครับ หรือใครไปโดนฝนตกฟ้าร้องอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ออปชันนึงนะครับ คันนี้รู้สึกว่าออปชันเนี้ยเท่าที่ผมเล่นมานะ เวลาเราสตาร์ทรถ ล็อกก่อน เวลาเราสตาร์ทรถเบิ้ล หรือว่าเราจะกดแช่ก็ได้นะครับ กดแช่ก็ได้เนี่ยติดละ ถ้าเราสตาร์ททิ้งไว้นะครับ เวลาเราขับไปไกลๆ เราคลายล็อกเนี้ย เราคลายล็อกทิ้งไว้อย่างเงี้ย เราคลายล็อกทิ้งไว้ ถ้ารีโมทนะครับ ถ้ารีโมทไม่อยู่กับที่รถนะครับ รถมันจะดับเองนะครับ รถมันจะดับเอง ถ้ามีคนอยู่ในรถแล้วเราเอารีโมทไม่ได้อยู่ในรถเราเอารีโมทไปไว้ไกลๆอ่ะ รถมันจะดับเอง เพราะมันไม่เห็นรีโมทนะครับผม มันไม่เห็นรีโมทนะครับ อันนี้ผมดับก่อนนะครับ โอเค ดับก่อน ดับเสร็จปุ๊บนะครับ คลายล็อก คลายล็อกเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันยังสตาร์ทได้อยู่นะ เนี่ย สตาร์ทได้อยู่นะ เรา on ได้อะไรได้ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะเอากุญแจไปไว้ที่อื่น มันจะหน่วงไว้แป๊บนึงนะครับ มันไม่เห็นรีโมทกัน รถจะสตาร์ทไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารีโมทไปไว้ที่อื่นนะครับ เอาไปไว้ตรงนู้นก็ได้นะครับ แล้วเราไปสตาร์ทหรือ on สวิตช์เนี่ยมันจะ on ไม่ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมี keyless ในตัวด้วยนะ จะมี keyless ในตัวด้วย เอ้ยไม่ใช่ดิ มีทางแอปทางโทรศัพท์ด้วยนะครับ ผมจะเอาทิ้งไว้นี่สองอันเลยนะครับ อันนี้ของผมนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ผมต้องรู้ให้ลึกให้ซึ้งก่อนนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจระบบของมันนะครับผมเอาวางไว้เงี้ย ถ้าผมมาจะสตาร์ทรถนะ มันจะสตาร์ทไม่ได้หรือ on ไม่ได้เลยนะครับ รีโมทมันไม่รู้จักกันหรือมันไม่หา มันไม่เจอรีโมทกันนะครับ อันนี้มันน่าจะได้สักพักละ ไม่ได้ละ เห็นไหมนะ เนี่ย ไม่ได้ละนะครับ กด on ยังไงก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยดู สตาร์ทยังไงก็ไม่ได้ เราต้องไปเอารีโมทมา ให้มันรู้จักกันก็เหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆเลยครับ ถือว่าออปชั่นแบบเนี้ยราคาไม่แพงมาก ถือว่าได้ออปชั่นเต็มๆไปนะครับผม คันนี้ถือว่าได้ออปชั่นเต็มๆไป เดี๋ยวผมไปเอารีโมทมาก่อนนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับผม ชุดนี้ถือว่า happy ending มากที่ผมทำให้ลูกค้านะครับ ที่ผมลองนะครับ ที่ผมลองติดตั้ง หรือเล่นกับคันนี้นะครับผม นี่รีโมทมาแล้ว ผมยังไม่ได้กดล็อกอะไรเลยนะ ถ้ากดล็อกหรืออะไรมันก็ต้องดังติ้งตั้งแล้วนะครับ อันนี้รีโมทมันมาอยู่ใกล้แล้ว ผมกดได้แล้ว นี่เห็นไหม กดได้แล้วนี่กดได้แล้วนะครับ นี่สตาร์ทได้แล้ว มันเห็นรีโมทกันละนะครับผม โอเค คันนี้ออปชันถือว่าเยอะมากนะครับ ออปชันถือว่าเยอะมาก ลูกเล่นถือว่าเยอะมากนะครับ รีโมทชุดนี้ รีโมทชุดนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผม ถ้าเสียงหวอถ้าลูกค้าไม่เอา หรือไปหาเสียงอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมต่อสัญญาณไอไซเรนของเขามาต่อกับแตรนะครับผม เวลาเราเปิดประตูนะครับ เปิดประตูสัญญาณของไฟผ่าหมากก็จะติดด้วย โอเคครับ คันนี้สัญญาณสตาร์ทด้วยระยะไกลไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้สตาร์ทได้ไกลมากรวดเร็วมากนะครับ บอกได้เลยนะครับผม รวดเร็วมากนะครับ บอกได้เลย อันนี้สัญญาณที่ออกมาจากรถเนี่ย ผมปิดมันก่อนนะครับ ผมปิดได้เปิดได้นะครับ ที่ออกมาจากรถแล้วปลดล็อกคลายล็อกอะไรเงี้ย keyless ในตัวเนี่ย มันสัญญาณมันปลดออกได้นะครับ หรือปลดเข้าได้อย่างเดิมนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเล่นของผมนะผมก็จะปิดนะครับมันชุดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับ ของผมที่เคยเล่น เนี่ยกดเอากดได้ล็อกก่อนนะครับ คุณต้องล็อกก่อนนะครับ แล้วก็กดแช่หรือเบิ้ล3ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดนะครับ1 2 3ติดแล้วนะมะรวดเร็วมากนะครับ บอกเลยเลย คันนี้ new cedia คันนี้รู้สึกว่าไอ้เบ้ากุญแจมันไม่ดีแล้วด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้เบ้ากุญแจแล้วตูดกุญแจนะครับ ดูนะครับสตาร์ทเร็วมากรวดเร็วนะครับ ดับ ดับเรียบร้อยนะครับคลายล็อกก็เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ กดเบิ้ล2ครั้งนะครับ เปิดฝากระโปรงท้าย1 2ฝากระโปรงท้ายก็จะเด้งขึ้นให้แล้วนะครับผม โอเค ชุดนี้คือจบแล้วนะครับ รีวิวกันให้ดู จะกันไปเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ลองไปดูนะครับ ชุดหลาย ๆ ชุดที่ผมเห็นต้องกด 30 วินู่นนี่นั่น อันเนี้ยชุดนี้ดีมากนะครับ ไม่ต้องไปกด 30 วง 30 วิเวลาสตาร์ทรีโมทด้วยระยะไกลนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ลูกเล่นของรีโมทชุดนี้นะครับผมรีโมทชุดนี้ โอเคครับ